สวัสดีค่ะ มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมากะจัดการเด้อค่ะ ตอบคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์ FC ทั้งหลายค่ะ มื้อนี้ตามจริงเพชรจะไปปีนเขาเด้อค่ะ แต่ว่าเกิดหยังขึ้นฮู้บ่คะ พักผ่อน พักผ่อน พักผ่อนค่ะ เพราะทั้งอาทิตย์นี้อาการแพ้เกสรก็จะรุนแรงไปนิดนึงเด้อค่ะ เพราะแดดมาไงคะ แล้วก็เกสรที่เพชรแพ้ เขาก็ออกมาในช่วงอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์หน้านี่น่าจะหลายค่ะ มาลุ้นว่าคันแดดออกดีเพชรก็สิแพ้อย่างหนักค่ะ นี่อาการของการตื่นขึ้นมาประมาณ 8 โมงกว่าเด้อค่ะ ตื่นขึ้นมาก็แจ้งจ่างป่าง ดังนั้นได้เวลาเฮ็ดงานค่ะ บ่ได้ไปไส กะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆดีกว่าเนาะ ตอบไปนำกะจิบกาแฟไปนำเด้อค่ะ เพชรมักดื่มคาเฟ่ลาตะ คาเฟ่ลาตะ ก็คือคาเฟ่ลาตะ บ่แม่นกาแฟลาตะ เอ้ย เขาเอิ้นอิหยัง กาแฟลาเต้ กาแฟลาเต้ ภาษาไทยอะ แต่ว่าภาษานอร์เวย์ก็คือคาเฟ่ คาเฟลาตะ กาแฟใส่นมค่ะ ก็ตามด้วยนี่ได้เลยค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้ หน้าจะตาจะบ่สวย แต่ว่ารสชาติสุดยอดเลยค่ะ มันเป็นขนม ขนม ขนมหยังคะ เขาเอิ้นขนมกะหรี่ปั๊บค่ะ ชื่ออาจจะดูไม่สุภาพ แต่รสชาติสุดยอดค่ะ สุดยอด เพื่อนเอวิไลเป็นคนจัดการเฮ็ดนำมาส่งค่ะ มื้อวาน เขาเฮ็ดขายเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็จัดการไปเลยค่ะ เนี่ย ไส้ทะลัก ไส้ทะลัก ทะลักจริงๆค่ะ แป้งจะน้อย ไส้จะเยอะ เพชรมักใส่ถั่วเหลือง สุดยอดค่ะ มักหลาย มักหลาย ลืมเอาเพิ่ม สงสัยคอมเมนต์สิบ่ได้ทันตอบ สงสัยต้องกินก่อน เพราะว่ามือรู้สึกว่าเปื้อนน้ำมัน น้ำมันหลายไปนิด งวดหน้าคนรักษาสุขภาพอย่างเพชรกะสิลองใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเด้อค่ะ บ่ทันได้เคยลองชิมว่าเป็นรสชาติจั่งใด อร่อยชื่นใจ มาลุ้นกันว่า เพชรสิสามารถอยู่ในบ้านได้บ่ค่ะ ว่าจะเก็บตัวอยู่ในบ้านได้บ่ สงสัยน่าจะอยู่บ่ได้โดน เดี๋ยวก็แล่นออกคือเก่า คิดว่าเด้อค่ะ <laughs> อากาศดีต้องออก ต้องออก ตื่นขึ้นมาน้ำหูน้ำตาก็สิไหลค่ะ เพราะอาการแพ้ นี่ขนาดเกสรบ่ทันมาเยอะนะคะ มาแค่บางส่วน อ๋อ สุดยอดค่ะ อีกคำ อีกคำ ลืมเอาทิชชู่มา โอ้ มันเข้ากันดีใจเลย กะหรี่ปั๊บกับกาแฟค่ะ อร่อยจนหยุดไม่อยู่ ใส่รหัสผิดอีก ห่วงเลยกิน ใจเย็นๆ ได้แล้ว ต้องใช้หลายรอบจั่งค่อยสิได้ รหัสเข้าคอมพิวเตอร์ยาวไปหน่อยค่ะ เลยเป็นอุปสรรค หมดพอดี นะคะ ขอเวลาตอบคอมเมนต์แฟน FC ก่อนนะคะ FC เพื่อที่จะได้ทันต่อเหตุการณ์ค่ะ เสร็จแล้วค่อยมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้เพชรขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมหมด สภาพตอนนี้ กลับบ้านมาอาบน้ำสระผมขึ้นห้องค่ะ ทำอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากกินข้าวกับทำกับข้าว ตาย ตาย ตาย